โอเค สวัสดีครับผมสิงห์ปั่นออนทัวร์นะครับ นี่ก็จะเป็นทริปแรกของปีเลยนะครับ ปีกระต่าย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพรรคพวกเพื่อนๆกันนะครับ ไป ตะลุยนะครับ ออกประจนภัยกันนะฮะ ส่วนไปที่ไหนกันเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ไป เดินทางครับ ตอนนี้ตีห้าครึ่งครับ ไหวไม่ไหวครับ เฮ้ย เฮ้ย
ไหวครับทำไมไม่ไหวครับ
ดูทางที่เราขึ้นมานะครับ ปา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 ไหวก็ไป เออ ไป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 รอที่แยกใหญ่ระวังหน่อย เห็นเขาแล้วทำเป็นเพลิน ไปไปไป มามาขึ้นมาขึ้นมา
ปั่นแล้วนะครับเนี่ยพี่
อ่าขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยบรรยากาศดีมากครับ
เห็นไหม
นะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ขยับไปหน่อยพี่ขยับไปหน่อย มันได้วิว มันได้วิวครับได้วิว
เห็นไหมเห็นไหม
ตั้งด่วนเหมือน มันใช่ที่ปั่นไหมหรือยังไงเนี่ย
โอ้ทีมงาน
รถรถคันนั้นโดยเฉพาะเลยนะ
ไป เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อน
อะไรเนี่ยพูดไปดิ
ครับ ครับทุกคนไหว้พระพร้อมกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ นี่ไหว้แบบไทยๆนี่แหละครับไหว้แบบไทยๆ โอ้สา มาแล้ว นี่คือสะพานแขวน ถูกสร้างขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สร้างด้วยนายจักกือ
เอามาหาขุมทรัพย์
ระหว่างทางนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเติมพลังกันก่อนก่อนก่อนจะ ก่อนจะก่อนจะเข้าป่า เขาประมาณเนี้ย มันจะอยู่หลังเขาเนี่ยนะฮะที่เราจะไปกัน นะ ก็ถ้าใครติดตามคลิปเก่าๆผมก็จะผมก็เคยเข้าไปอยู่ครั้งหนึ่ง นะครับ แต่แต่ไม่ได้ปีน นะครับ แต่ไม่ได้ปีน แต่วันนี้ผมกลับมาใหม่กับทีมงาน นะครับ พี่น้องของเรา นะครับเดี๋ยวจะพากันไปตะกุยดินตะกุยหินตะกุยทรายขึ้นเขากันนะครับ เดี๋ยวเราเติมพลังกันก่อน เดี๋ยวจะเข้าซอยข้างหน้าเนี่ย ตรงไฟเขียวเนี่ยนะครับ เพราะเดี๋ยวเข้าไปแล้วมันจะไม่มีอะไรละ กินให้อิ่ม ลุยให้สุด อืมเป็นตาแซ่บ ทุกคนต้องเข็นครับ ไม่เข็นไม่ได้ มันจุกข้าว <laughs> อัดมาซะแน่นเลย ไป เดี๋ยวข้างหน้าสวยกว่านี้นะครับ โอเคเหรอ โอเคเนาะ ยังมาถึงไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน ยังมาถึงจ้ะ ฮะ การผจญภัยยังไม่ได้เริ่มต้นนะครับ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวกับหูโอ้ยนกเหยี่ยวตัวเบ้อเริ่มเลยเห็นไหม ตัวใหญ่ขนาดเลยอะ
โอ้เหี่ยวเหี่ยว โอ้ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้